เอาล่ะนะ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราอยู่กับ อุ้ย อะไรอะ ที่น่ากลัวชิบหายเลย เกมผีเกม Star Wars เนี่ยฮะ ที่ไหนเนี่ย
You hoped there would make you brave.
ไม่อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยแหลกไปหมด map อะไรเนี่ย จากทรงก็ทางนี้แหละนะ อุ้ย อุ้ย ยิงมายิงมาสะท้อนให้หมดเลย มาดิ เออ ก็ไปผมยังใช้พลังนี้ไม่เป็นเลยว่ะวันหนึ่งนะ อุ้ย
Lor San Tekka has
ไม่ต้องออกแรงนะแค่กันกระสุนเฉยๆเนี่ยไปปล่อยฉันเข้าไป เข้านี่ป่าวะ
Where did he take it?
โอ้ทางนี้นี่หว่า เดี๋ยว นั่นอะไร ฮะ นั่นอะไร แกนะระวังไว้นะ ฉันจะต้องกำจัดแกเอาไปไหนเล่ากลับมาโอ้ยตายแล้ว เอา เต็มไปหมดเลย ยิงมาดิยิงมา
Easily broken.
ดูกันให้ ซ่อนก่อน ไม่มีอะไรนะคูดาวเกาะ ยิงมา ยิงมา ยิงมาดิ ใช่อย่างนั้นแหละ ฮ่าฮ่า กูเป็นใครโรเลนเลยนะเว้ย ปล่อยข้าเข้าไปเอาแสบตา กูแสบตาไม่ชอบเอฟเฟกต์นี้เอา กลับเข้ามาที่ยาน เอานี่เดวเหรอ เดวมีพลังเฉย อีเดนอ้าวไม่ใช่อะไรเนี่ยงง นี่เสียงอีเดน วัด
I toast Admiral Vasio.
เอาโดนขังแล้วไงต่อ เอาเฮ้ย
Sen Morathi gave her life.
เลิกพูดกอกหูสักทีกูจะเล่น ยังไงอะเงี้ยกระโดดไม่ได้ วัด ให้กูทำอะไรฮะ วิ่งไปเหรอไม่ พลังฟอส ไม่ อ้าว งั้นแสดงว่าเมื่อกี้คือจะต้องให้ map มันโหลดงี้ใช่นะแสดงว่า เราต้อง reset ใหม่ ก็คือ reset checkpoint เมื่อกี้เกิด checkpoint นั่นนี่อะไรเนี่ย คืออะไรเอ่ย
Iden Versio.
โอ้อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
Brave enough for both.
โอ้ยเยอะเกินไปแล้ว
She led you to
เข้ามาไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยหิวเกาะก่อน ฆ่าให้หมด มาดิ มาดิ อุ้ยโอ้ย นั่งก็ไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย นี่ไงอะไรอะ อะไรตรงไหนเนี่ย กูนี้ก่อน กูหิวเลือดกูก่อน ยิงมายิงมายิงมา
Weren't a coward.
ยิงมาดิ ยิงให้โดนยิงให้โดนดาบยิงให้โดนดาบสิ เลิกยิงมาได้แล้วได้ไหมฮะ
Iden Versio made you a traitor.
นี่ไงเอาไปตายซะ
She changed you.
พลังฟอส
That's your daughter changed you.
คือ ไปแข็งกระด้างไปเลยมึงอะนี่ไง ไหนอยู่ไหน โอ้ย พลังอะไรกันน่ะ อ้าวเฮ้ยไม่โดน อุ้ย มีเกออ้าวอะไรเนี่ยทางนี้ อ้าแสบตา อ้าอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย
Helio. You've been here before.
ที่ไหนเนี่ย
You found something.
นี่ นั่นมันเสียงเฮี้ยอะไรเนี่ยฮะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก เฮ้ยนั่น เฮ้ยเลิกวาบหนีสักทีพวก แหลกเลยโอ้ นี่ป่ะ ไหนต่อวะ
Why did you help me?
นั่นมัน เดี๋ยวทำไมมันโลกมัน โอ้เมาหัวมาก แล้วผมอีกแน่ๆ นั่นไงมาอีกอะ มาดิ เอามา อะไรเนี่ย ว้าว ว้าว ตาย ไอ้แมลงพวกนี้นี่ วู้ มันน่ากลัวจังเลยอันนี้คือภาพในหัวของไคโลเรนใช่ไหมหรือว่าไง
Faith led you to the Force.
ภาพในหัวของใครเนี่ย
The Force brought
เจอกันแล้วเลิกวาร์ปหนีสักทีเถอะ โอ้ยเข้ามา
You were a fool to come back here.
อุ้ย อะไร อ้าวไม่ใช่ให้เราสู้เหรอนี่คืออะไรเนี่ย
It's how they found you.
ลอง เลิกทำเอฟเฟกต์นี้ทีกูแสบตา โอ้ย
Where your family was broken.
เอานี่อะไรเนี่ย
I'll break you here again.
ให้กูมาทำอะไรเอ่ย อ้าว อ้าว แล้วตอนไหนฝ่ายเราตอนไหนฝ่ายเขาเนี่ย อู้ โอ้ย เยอะขนาดนี้ให้พ่อมึงสู้เถอะนะ โอ้เอาใหม่
I'll break you here again.
เร็ว สู้มัน วู้ซ่อนก่อน มันเยอะเกินไปว่ะ
The map.
แต่แม่ นี่แข็งไปเลยเป็นไงอ่ะ นี่ไง ไปเลือดกูมีแค่นี้เองเหรอ ฮะ เอาดิมาดิยิงมา นี่ไง โหหมดยังไม่หมดตรงโน้นอีก ไปตายซะ อุ้ย เจ็บมาก นี่ไงอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยนี่ไง มันยิงกันอย่างงี้คือสรุปเป็นฝ่ายไหนกันแน่นะฮะ ตรงไหนวะ กูเห็นละ หมดยัง คงหมดแล้วล่ะนะ เอ๊ะไหนต่อ ไหนต่อวะ อุ้ยเชี่ยหน้ากูเลย หมดยัง เข้ามา เข้ามา ระเบิด เข้ามาดิ เล็งหัวไปก่อนอะยิงมาตายหนึ่งอุ้ย แข็งกระด้างไปตัวหนึ่ง ปั๊บซ่อนก่อน <laughs> เฮ้ยมันเยอะเกินไปแล้ว ได้มีพลังฟอร์สเว้ย นี่ไงอะไรอ่ะนี่ตัวเดียว เฮ้ย โอ้ โอ้ เจอแกแล้วบักฮา
Only San Tekka took the map.
Beora.
อันนี้เดลเห รอ
He took it to Beora.
อ้าวเดลเป็นไรอ่ะ อ้าวเดลอย่าตายนะ เออ เดลมีพลังด้วยเหรอวะไอเดลแก่จังเลย
I have what I came for. He's yours now. Clean this up.
โอ้เดล แก่จังเลยเดล
How are you doing?
อ้าวนี่ฮะ เออ โอ้
You spare me the pleasantries, Hask. We both know how this ends.
Yeah, and you don't get to be brave.
โห
Because you are not a soldier anymore.
ไอ้นี่มันยังไม่
Look at you, you're a coward.
ละทิ้งความเป็นความชั่วร้าย
You traded in your weapon
เออ
for what? Fatherhood.
พูดยาวมาก
All in cargo on the Corvus.
You know.
You know, Iden may have betrayed me, but you, Del, you let me down!
Oh.
You...
Let me down.
We all change, don't we? Eh?
Oh.
And look at you. You used to be dead. <laughs>
Well, Iden could do just about anything except kill me. Apparently.
Yeah.
As Gideon,
Has
please,
don't go after her. It
don't go after her.
is fun and well for you, please.
It won't end well for you. Please.
ไม่นะ เดี๋ยว จู้ เดี๋ยวตาย ก็มีเนื้อเรื่องต่อแน่ๆ
Project Resurrection can continue as planned.
On the contrary, Gleb. I sought you out because you were useful to me once. We rebuilt your home and we allowed Janata Security to maintain control of the system, but in return you have fallen behind schedule and you have allowed an outsider to discover our plan.
An honest mistake, I assure you.
My men will relocate the Pinio operation and double, no, triple our efforts on Athula.
Well, I shall leave behind a few of my men to see that you do.
เออ
Make sure you bury Del Meeko and his crew.
ไม่ตัวอะไรเนี่ย
But leave the Corvus alone.
You know it will lead her back here.
I'm planning on it.
โอ้ Star Wars Battlefront 2 ตาดา จบไปละ แต่เดี๋ยวก่อน ท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรนะ เนื้อเรื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ความเดิมจากตอนที่แล้ว
The map to Skywalker. You know how I can find it.
โอ้
Show me where the old man took it.
เออ
I have what I
ข้ามไปเลยแล้วกันนะมาหาครัวกินตับ ท่านผู้ชมผมเพิ่งรู้ว่า Star Wars Battlefront มีเนื้อเรื่องรองด้วย แต่เป็นเนื้อเรื่องของอีเดนตอนมันหัวงอกแล้วนะ อะไรเนี่ย โอ้เคียร่าคอม คอสเตอร์ เอ้า เงี้ยว โอ้ อะไรเนี่ย
When I said we could practice maneuvers, this is not what I had in mind.
นี่ไงอี เดนหัวงอก
It'll be fine, Mom. Quit being such an
เฮ้ย อันนี้ลูกมาเด้อ
Old lady.
เฮ้ย อีเดนมีลูกแล้ว
Teach you a thing or two about
โอ้ พ่อมึงตายแล้วนะ พ่อมึงตายแล้ว อีเดนมึงรู้ไหมผัวมึงตายแล้วเนี่ย
Incoming call from the Corvus.
หัวงอกมาเลยมึง
Dad's not supposed to be back.
ข้าม เอาละท่านผู้ชมฮะ โอ้ย บอกอะไรยังไงดี ก็จบไปแล้วกับ Star Wars Battlefront 2 นะฮะ เดี๋ยว part หน้านี่จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะฮะ ก็เป็นแยกอีกแบบหนึ่งนะฮะ เป็น Star Wars Battlefront ภาคเสริม เอ้ย เนื้อเรื่องเสริมนะฮะ ของอีเดนหัวงอกนะฮะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปของช่องแมนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับอู้ย
What's Buddy got to do?
What?